พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา น้อมใจเข้ามาศึกษา ในสิ่งที่เรามีอยู่ ในสิ่งที่เราใช้เขาอยู่เดี๋ยวนี้ ในสิ่งที่เป็นสมบัติของเราตลอดมา แล้วยังจะเป็นสมบัติของเราตลอดไปที่มีโอกาสได้ใช้เขาอยู่ ก็คือกายและใจของเราเนี่ย ที่เรามีอยู่เดี๋ยวนี้ ทำไมถึงจะต้องศึกษาเขา เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องใช้อันนี้บางทีเราใช้เขาอย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เหมือนกับของที่เราได้มาจากซื้อมาจากร้านจากห้าง แต่เราไม่มีโอกาสได้อ่านวิธีการใช้เขาอย่างถี่ถ้วน เวลาใช้เขาจึงใช้ได้อย่างมีไม่มีประสิทธิภาพ เครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ตั้งแต่เกิดนี่ก็เหมือนกัน คือกายและใจของเราสองส่วน จะเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าก็ได้ มีส่วนที่เป็นรูปก็คือตั้งแต่ศีรษะลงมาหาเท้าที่เราเห็นด้วยตา ส่วนที่เป็นนามธรรม เรารับรู้ด้วยใจแต่มองไม่เห็นด้วยตา ความสุขอย่างเงี้ย เอา ความเบิกบานที่อยู่ในใจเราสัมผัสได้ ความทุกข์สภาวะที่มัน บีบคั้นจิตใจของเราไม่ให้พึงปรารถนา เราก็รู้สึกว่ามันมีอยู่ แต่ชั่งตวงวัดไม่ได้ว่ามันมีขนาดไหน แต่เข้าใจเห็นอยู่ข้างในเนี่ย ความทรงจำก็เหมือนกัน จำเรื่องนั้น จำเรื่องนี้ จำเรื่องนั้น สารพัดอย่างที่เคยจำมานี่ อืม เราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางหูตาจมูกนี่ก็จำมันได้ เป็นแบบนั้นแบบนั้น ไม่รู้มันเก็บไว้ที่ไหน ระลึกขึ้นมาบางที อุ้ยกี่ปีก็ไม่รู้นึกขึ้นขึ้นมาได้ก็ยังจำได้ ความคิดปรุงเรื่องนั้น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  มันของที่มันมีแต่ไม่รู้มันเก็บไว้ตรงไหน แต่ระลึกได้ด้วยใจของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่เดี๋ยวนี้บางทีเราไม่เข้าใจความจริงของเขา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราศึกษาเข้าไปในความจริงอันนี้ในขันธ์ห้านี้เพื่อให้เห็นความจริงของเขาว่าเขาเป็นยังไง บางทีท่านสอนให้เอาสติคือความระลึกรู้ไปตั้งไว้ในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงมาหาเท้า ทำไมถึงเอาสติมาตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อให้เห็นความจริงมันแจ้งชัด สติแปลว่าความระลึกรู้ ให้ทำความระลึกรู้ให้รู้อยู่ตรงนี้ ความจริงของตรงนี้มันจะได้แจ้งชัดกับใจของเราเสียที อ้าว แสดงว่าเราเข้าใจอย่างไม่ถูกต้องว่ามันคืออะไร ท่านสอนให้มาศึกษาลงไปในกาย เอาสติมาตั้งไว้ ปุจฉาวิสัชนาถามดูสิ กายที่บอกว่าใจของเราคิดว่ามันเป็นร่างกายของเราร่างกายของเรานี่ ความจริงเขาเป็นยังไงพระพุทธเจ้าสอนให้ศึกษา ตอนเกิดมาในท้องของคุณแม่เราก็ไม่ได้เอาร่างกายอันนี้มานะ ถ้าหากว่าเอาร่างกายอันนี้ที่เป็นของเรามานี่เราจะเข้าไปอยู่ในท้องของคุณแม่ได้ยังไงเป็นนามธรรมที่เรียกว่าจิตวิญญาณเข้าไปอยู่ในท้องของคุณแม่ เป็นเราเป็นเราเป็นเราอยู่เดี๋ยวนี้หายใจเข้าซืดเห็นไหมเอาลมมาจากไหนก็ลมที่อยู่ข้างๆเนี่ย หายใจออกก็เอาลมที่อยู่ในเรานี่ถ่ายออกไปคนข้างๆก็เอาไปใช้ต่ออ้าว เราใช้ของสาธารณะร่วมกัน รับประทานอาหารรับประทานอาหารอาหารก็มาจากดินจากน้ำจากลมจากไฟที่อยู่ในโลกนี่ มาเป็นอาหารให้เรารับประทาน นี่มันจะได้ข้อคิดว่า สิ่งที่เรามีโอกาสได้ใช้ในฐานะที่เป็นร่างกายของเรา แท้จริงแล้วนี่เป็นของที่เอามาจากในโลกอันนี้มาใช้ ใส่เข้าไปอีกสักหน่อยก็ต้องถ่ายเทออกไป หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ แต่ในใจของเรานี่เวลามันเข้ามาอยู่ตรงนี้บอกว่าเป็นของเรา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  ท่านจึงให้ศึกษาความจริงให้มันแจ้งชัดหากว่ามันเป็นของเราลมหายใจหมดไปนี่เราคืนโลกอันนี้เลย มาก็ไม่ได้มาไปก็ไม่ได้ไปมันเป็นของเราซะที่ไหน ใช้ร่วมกันด้วยหมู่คณะก็เอาไปใช้ข้างๆนี่เอาลมของเราไปใช้ ดีไม่ดีอาหารที่เรารับประทานนี่เป็นธาตุที่อยู่ในโลกนี่เรียกว่าซากพืชซากสัตว์สลายลงไปแล้วดูดขึ้นมาใช้อย่างนี้เพราะฉะนั้นใช้ของสาธารณะร่วมกันอ้าวมันเป็นของสาธารณะนี่ จึงว่าบางสิ่งบางอย่างที่ใจของเรายึดถือมั่นหมายว่าเป็นเราเห็นความจริงแจ้งชัดว่ามันเป็นของสาธารณะมันไม่ใช่เราอย่างที่เราเข้าใจนี่ ความคลี่คลายหรือว่าความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ยิ่งคลี่คลายทำให้ใจของเราไม่เป็นทุกข์เพราะความยึดถือว่าร่างกายของเรานี่มันเป็นของเราและอยากจะให้เป็นไปตามความต้องการของเราด้วย แต่ถ้าเห็นว่ามันเป็นสรีระยนต์มันเป็นเพียงเครื่องใช้ที่เรามีโอกาสได้ใช้เขาเท่านั้นน่ะ ในที่สุดถึงเวลาที่ใช้ไปใช้ไปมันเก่ามันเรียกว่ามันสมควรที่จะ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 จอดทิ้งไว้ก็จอดทิ้งไว้แล้วก็ไปต่อ ใจที่เห็นว่ามันไม่ใช่เราเพราะความจริงมันไม่ใช่ของเราที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ศึกษาลงไปจนกระทั่งเห็นความจริงแจ้งชัดว่าเป็นสักแต่ว่ากาย ความคิดเห็นที่ประทับหรือเข้าใจในใจอย่างแจ้งชัดอย่างนั้นคลี่คลายความเห็นที่ไม่ถูกต้องว่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา เพราะความเห็นว่าเป็นของเราแล้วอยากให้เป็นไปตามความต้องการของใจเรานั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะใจของเราพึงปรารถนาอยากให้มันเป็นไปตามความต้องการของเรา เราไม่อยากให้มันแก่ ไม่อยากให้มันเจ็บ ไม่อยากให้มันป่วย ไม่อยากให้มันเสื่อม อยากให้มันเป็นปกติอย่างที่เราต้องการที่จะใช้ อันนั้นมัน มันเขาเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อเราเห็นว่าเขาเป็นธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราพิจารณาเนืองๆว่ามันเป็นธรรมดา คำว่าเป็นธรรมดาหมายถึงว่ามันเป็นปกติของเขาที่เขาจะเป็นเช่นนั้น เอาความจริงอันนั้นมาลบล้างความลวงที่ใจของเราเคยยึดถือเชื่อมั่นว่ามันเป็นเราเป็นเราอยากจะปรารถนาอยากให้เป็นไปตามความต้องการของเราได้ ความคลี่คลายในความที่จะต้องทุกข์เพราะต้องการให้เป็นไปตามความต้องการของใจเราก็คลี่คลายลงไป การศึกษาลงไปในกาย ในเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยๆในสิ่งที่จิตปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นสัญญาเป็นเป็นความทรงจำไม่ว่าจะเป็นความคิดความปรุงความแต่งที่เกิดขึ้นมาจากใจ เห็นความจริงแจ้งชัดว่าเขาเป็นไปตามเรื่องของเขาตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ใจที่เราเห็นอย่างนั้นจึงคลี่คลายจากความยึดถืออยากจะให้มันเป็นไปตามความต้องการของใจเรา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้น้อมเข้ามาศึกษาในเรานี่ การเห็นความจริงในเรานั่นแหละก็คือเห็นธรรม ใจที่เห็นความจริงแจ้งชัดในสิ่งที่เรามีเราใช้เราเป็นอยู่นี่แจ้งชัดขึ้นมาเมื่อไหร่ธรรมคือความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นในใจของเราทันที จึงว่าข้อปฏิบัติธรรมสอนของพระพุทธเจ้าจึงต้องสอนเรียกว่าทฤษฎีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเปรียบเหมือนแผนที่ การเดินทางเราเป็นผู้ที่เดินทางตามแผนที่อันนั้น การเดินทางอันนี้ต้องน้อมต้องเป็นเราเป็นผู้ก้าวเดิน จึงต้องสนใจในการที่จะน้อมเข้ามาศึกษาในเรา เห็นความจริงแจ้งชัดในเราเมื่อไหร่ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกิเลสที่มันสอนให้เรายึดถือมั่นหมายว่าเป็นของของเรา และอยากให้เป็นไปตามความต้องการของเรานั้น คลี่คลายลงไปความเบา ความเย็นความใส ความก็จะเกิดขึ้นในจิตในใจของเรานั่นเอง จึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดแก่ชาวพุทธทั้งหลาย ต่อไปตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโตภรโตทีโร วันนาโตปฏิภาณโต สุขัสดาตเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุงกัตวาพลังวันนังสุขัญญาปฏิภาณโต ยาตายาตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต